อยกวางละ นี่หอยกวางมาหอยกวาง หนึ่ง นี่นี่หัวหนึ่ง สอง
บ่บ่เห็นมันอยู่นี่บ่
นี่ยายท้องได้หลายเลยตัวนู้นหัวใหญ่
มันเป็นน้ำ
หน่วยใหญ่แต่ยาย
มีดนี่ล่ะ
ของเจ้าขึ้นหน่วยใหญ่หน่วยน่ะแม่
นี่บ่
ปานเออนั่นนั่นนั่นดูใจมือเจ้าน่ะ
นี่บ่
ปานว่าอันนี้ก็ละเอ
ปูหอยบ่
อืมมันน่ะ หน่วยใหญ่ ยายท้องไม่ตัวหน่วยใหญ่ ไอ้คือจังหอยเชอรี่เลยน่ะแม่หน่วยใหญ่หลาย นู่นน่ะ ปื้อ
อืม
นู่นน่ะ ปูหอย
ดู
เสีย เอาบักไหม โอ้บักไหมเนาะบักท้องเนาะ
มาฟังไหมกัน
ของไหมกินได้แซ่บกินก็ลาบน่ะ เอาไปปลูกกันนะมันไม่หน่วยเดินเดินแบบฝอยๆมันน่ะหน่วยหน่วยไอ้หน่วยแกมัน เอาไปปลูกน้ำบานพี่น้อง ไปกินกับก้อยปลาแซ่บหลาย ดีเด้อเด้อผักเพื่อสุขภาพเด้อ ผักไหมผักไหม
เสียงยำหยังเลย
โอ้เสียงหย่ำมามา <laughs> มาก็แม่มานจังซี่ล่ะ <laughs> ว่าเขาตะกี้ก็ว่าแม่อาแหม่มเลยเนาะ นั่งใส่กินหั่นไหมอาแหม่มไหม
ก็ทุกมื้อนี่ก็คือกันนี่แม่
ถางพร้อมกลพร้อมเด้อ
อีก้อยแห้งคักเมื่อวานนี่บ่
ข้าบัดตี ข้าสารทิพเขาว่าซั่นพี่น้องจ้า บ้านผู้ใดเคยมีบ่
เรียกว่ามัน
คุณมังกอเขากอบักใหญ่นึงนะ
ไง
อุ่น ใบเขาคล้ายๆใบคา
แล้วมันก็คือกัน
เออคือกันกับใบคาเลย เขาหังเอิ้นคาติโอ้ เอาสารทิพเขา บ้านข่อยมีคนสารทิพเขาบ่ล่ะ คือบ่สารขายเนี่ยผู้ขายผู้สารปิด ไปหาตัว โอ้ยโอนไปเบิ่งยายนวล <laughs> ทาสโลหัวหอยได้นั่นพี่น้องเอ้ย อ๋อมันนิ่งเปียกแท้เนี่ย
หมุนมา
อ๋อเปียกจังสันกระโบ
ไปเบิ่งซื่อๆมันเป็นหัว
บ่เป็นตะขัวเนาะ โอ้ผักไหมมาหลายคักแต่ผักไหมไหม ก็จะแซ่บแท้ อันก็ลาบปลาตองกับแจ่วกับแซ่บรู้ผักไหมหลายคัก นี่ผักไหมพี่น้อง นี่ผักไหมผักไหมบ้านข่อยเอิ้นผักไหมไปกินกับก้อยกับลาบมันโอ้แมนหมดเลย ปลาปลาผักไหมตัวนี้อุ้มนี่ เอาไป เหล่าไปกินกับ ลาบเนาะ หวานเด้ หวานหวานดอกมันยังแซ่บ นั่นดอกหลายๆนะ นี่ได้ดอกเขาเนี่ยไกลๆนี่
ถ้าเรียนก็กินแซ่บเด้อว่าสิไปเรียน
นี่ นี่พี่น้อง นี่ดอกเขางามเนาะ ดอกผักไหม บ้านพี่น้องเอิ้นหยัง เอิ้นคือกันบ่ มันแมนมาตุน อุ้ยสิได้เก็บไปเมียเฮียน
กินดับปะตอง
แม่นกินกระลาปลาตองเสียบเด้อกินกับก้อยป่า แม่นหมดเลยนะอ่ะเดี๋ยวสิเก็บเอาหน่วยมันไปหว่านเฮียนอยู่ดอก มันเกิดน้ำหัวไหม เนาะ
มาไม่กินได้
จักแล้ว หมากมันกินได้บ่มุกแต่สิกินได้น้ำกันหมดนั่นล่ะ เอ้ยกินอยู่กินได้เลยเนาะนี่เห็นปะนี่หน่วย หน่วยอันนี้เขาพี่น้องละเขาเสียไปปลูก นี่แหละ นี่เอาไปปลูกบ้านนี่ โอ้ยโอ้หนีซ้ำปิวหนีข่อยเบิด <laughs> โอ้ย นี่นักสิก็เอาได้แล้วเขาแก่แล้วนี่ เอาไปปลูกบ้านมันสิเบิด ปลาเบิดนี่ก็บ่มีกินแล้วเด้นี่ อนุรักษ์ของเก่า
ไอ้บักหอยต่างวันหน่วยหนึ่งยางมันนี่บ่อยู่ไส
หมากเขาเด้ หมากผักไหมผักไหม
ว่าบักหอยมีหนา
ดอกผักไหมพี่น้อง
นะถางกันนะ
จักบ่
ว่าบักหอยมีหนาหน่วยหนึ่งถางกันเด้อ
พี่น้องจ้ะ ดอกผักไหมกินได้ มันหวาน
อันไหนหวาน
อืมหวานดอกผักไหม
เอาพวกไหม
มันก็ลาบปลาเนาะ
เออดอกมันยังแก่
นี่แหละกระดอกอ่ะ น้อง อันที่ลองกินบ่ หาขัวหอยกับบ่พอผักไหมจะไปปลูกด้วย ผักไหมผักไหม ใบก็กินได้ดอกก็กินดี อ๋อ นี่จะเสียงตอกแตกตอกแตกไปเสร็จ นี่นี่ อืมเนาะ บักหอยจ้าบักหอยขีดตุ่ม หอยขีดตุ่มพี่น้องเอ้ย เขาสิเอาออกมาเบิ่ง คอย เอาใส่กระเป๋าไว้ละ มาเบิ่ง พี่น้องเอ้ย เอากัวใส่กระเป๋านะ ขี้ตุ่มทั้งนั้นเลยมึงโอ้ก็มันคือไม่ขี้ตุ่มแต่ข่อย โอ้ย น่ะ <laughs> เล่นขี้ตุ่มคักๆเท่ อืมอ่ะ
หนูจะถามมึงน้ำแม่อ้วน
ไง โอ้ย ขี้ตุ่มบอกแล้วว่า
เอาไปหันได้บ่ละติ๊บ
โอ้ยขี้ตุ่ม
บ่พอจักหน่วยไหม
อืม
เออบ่พอนี่บาทเจ้าเนี่ยมัน
กำลังได้ซ้ำ มาสวยๆจ้ะ
ดีมันหนีไปแดดมันบ่ค่อย
หาจังสิแหละ ตอกแตกตอกแตกนั่นแหละจังสิแม่นเขาติ อืม อันบ่ตอกแตกก็บ่แม่นเด้ เอา เอาเสียงว่า
อืม อืม
เอาเจ้ามายังก็นี่
มันไปง่ายบ่นั่น ว่าว่าสิลัดออกไปหาเมียอ้วนน่ะไหม ออกไปง่ายบ่
ตั้งไม่เด้อบาท เอามนมา อ่ะ นี่ละหาขวา
เออนี่นี่นี่มองมันมีบักหอยนี่เห็นบ่น
หาขวา
ี่
มน
จะ จะ จะ
ไป
จะ
อ๋ออย่าขวางเด้ออย่าขวางเด้อคนนี่เทวดาลมทวน เออเอาแต่ซ้ำนั่นล่ะ
กระตามแนวกินกูก็เสียไว้นี่แหละ
เอาตอนนี้เขาใส่นั่นแหละ
อืม
อันนี้เราก็ลุยขี้ตุ่มด้วยกันไม่แต่ขี้ตุ่ม ตักแตกตักแตกสมัย
กูเลาะที่กูได้ก็บ่ได้เด้กูเลาะ
แต่ไม่ยลาบแห้ง
กูได้มาหอยอยู่หม่องเดียวแล้ว เขาที่แรกๆนี่มันก็ดีหน่อยรัดกันก็หลัง
เอา ฟังแต่เสียงอย่างเดียว
นั่น อืมโอ้ได้หลายแล้วตัวนี้
หัวหอยหนักวะ ได้ล่ะ หกแขกแล้วเพิ่นบ่เห็นได้บาทโอ้ย จักอยู่ไสแล้ว
อืม โอ้มันเหนืดตัวนี้ตัวนี้ก็ได้เหนืดที่กัน
อืม ได้ล่ะ
ยืน
บ่เห็นซ้ำ เออ อิหยังล่ะ
เหนืดแต่ทางนั้นเขาแต่ว่ามัน
บ่เห็นซ้ำ
นี่แบบเลยเรียน
จักอยู่ไสบุ โอ้ยมันเหนียวแต่มองนี่แม่ โอ้ย เหนียวเหนียวเหนียว
นี่หา
อืม
ว่าเขาจะ
หอย ข้อยก็ได้ยินแต่เสียงข้อยก็บ่ทันได้บอกหอยอยู่
เห็นมันเป็นไง
บอกหอย โอ้ยก็เห็นยากเนาะอืม
เมื่อนั้นมาก็
มันก็บ่อยู่น้ำก้อนขี้ดินบัดนี้เอาไว้
มันก็สำเนียกก่อน กูกับน้องกับถางเอาอยู่เปียนั่นแหละมือที่สองก็มาถางเอาอยู่
เนี่ยก้อนขี้ดินพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย ตัวสีได้เขาไงกำลังได้ถ้วยหนึ่ง
มาในมือที่สามนี่ว่าถึงมาอยู่กันถึง
ก็แก๊กก็แก๊กเลียเด้อก็บ่เห็นบอกหอยอันนี้
น้อง
เออ
เนี่ย
ก็สิได้ สิได้แกงบ่ล่ะ ก็แก๊กเลียอยู่หังบ่เห็นบอกหอยมันดินเหนียวหลาย
ถึงมาผัวน้อง
โศกโศกเอาปานเขียดจะนาติ เป็นก้อนเป็นก้อนโอ้ย นั่นแตกแตกอยู่ แตกแตกอยู่จักอยู่ไสล่ะแตกแตก อย่างนี้แต่แตกแตกหังบ่ได้ อยู่ไสล่ะ
นี่มากับพ่อใหญ่หน
อ๋ออ๋อเนี่ย อืม
พ่อใหญ่หนผัวแม่ไทย
มันก็คือกันกับขี้ดินเนาะพี่น้อง
เนี่ยเราเป็นผู้
มันก็อันเดียวกันกับขี้ดินมัน บ่ได้เห็นง่ายๆแหละ
เนี่ยเราเป็นผู้ผัวเราเป็นผู้
ตอกแตกดิ ฟังแต่เสียงตอกแตกเอา
ก็กันอยู่มา
อืม ตอกแตก
เสียเอิน เนาะ ได้เครื่องกระตาเหรอจนเขาได้หลายไว้เถอะว่า
อ้วนเพิ่นหมานเนี่ย สาวอุบลหมานเนาะ
มันมองต่อใหญ่มาถางเข้าไปนี่
ได้หลายล่ะ นี่ล่ะ มันก็ขี้ดินคักๆแล้วนี่ <coughs> อืม อืม นี่หอยพี่น้องละ
ว่าเพิ่นเสียหายแต่เพิ่นมาเห็น
ไม่เน่า ถึงหน่อยๆซ้ำนี่ก็น้ำแดก นี่ล่ะพี่น้องละ
เพิ่น
จึงเบิ่งใหม่เนาะ มึงมึงนี่พี่น้องละ โอ้มาหอยกวางละ นี่มาหอยกวางมาหอยกวาง อืม เดี๋ยวเบิ่งกันนับมึงจังหน่อย หนึ่ง นี่บ่ นี่นี่หัวหนึ่ง สอง บ่ สาม นี่ละขั้นเข้ากวางพี่น้องละสี่ โอ้โหมองนี่มองนี่ไหม นี่หนึ่งห้า ห้าแล้ว หก นี่อันหนึ่ง เจ็ด เดี๋ยว เดี๋ยวจักหัวมองนี่เจ็ดแล้ว นี่อันหนึ่งแปด แปดแล้ว เก้า เก้าแล้วโอ้นี่อันหนึ่งโอ้แม่น นี่อันหนึ่งนั่นละนี่เขาสิหงายหนาอย่างสิละ สิบสิบ สิบตัว นี่ว่าที่นี่ตัวหนึ่ง สิบเอ็ด อืมหมดแล้ว สิบเอ็ดตัวพี่น้อง นี่ โอ้ยเหียมือเหียมือเหียมือก็หาบ่เห็นแล้วนี่ จะขี้ตุ่ม มึงบ่ เดี๋ยวขวอีก มองเดียวนี่ หลักเขาพี่น้อง เออมาหอยกวาง ตรงนี้จะขี้ตุ่มมาหอยขวางสิล่ะพี่น้องจ้ะ หอยขวางหอยขวางสิล่ะ <laughs> เดี๋ยวหาต่อจ้า